อ๋อแปลกที่สุดถ้า ถ้าที่ดูก็รู้สึกอ่ะพระเครื่องเนี่ยครับก็น้องน้องทานหลวงพ่อโตเข้าไปเป็นพระเล็กๆพระห้อยคอเห็นเอ็กซเรย์อ่าเห็นแล้วหลวงพ่อยังอยู่ในกระเพาะนะครับก็ส่งน้องขึ้นมาห้องผ่าตัดอ่าพาหลวงพ่อกลับมาได้
พอหลวงพ่อกลับมาได้ สวัสดีค่ะมาตามหาหมอโอมค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมนี่แหละครับหมอโอมครับรายการ Walk with Vet ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไป walk กันที่ไหนคะวันนี้
วันนี้เราจะพาไปดูห้องผ่าตัดห้องใหม่ของโรงพยาบาลเรานะครับ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมที่จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องผ่าตัดนะครับวันนี้เซตพิเศษไม่มีน้องจริงๆเราก็จะพามาดูครับในห้องผ่าตัดเนี่ยก็จะมีอ่ะสะดุดตาสุดก็โคมไฟผ่าตัดที่อยู่ด้านบนอันนู้นเขาเรียกเครื่องดมยาสลบก็จะมีเครื่องวัดสัญญาณชีพทุกอย่างของน้องจะมีคุณหมอวิสัญญีจัดการให้เรานะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเขาเรียกเตียงผ่าตัดนะครับก็ก็จะมีหลายๆดีไซน์แล้วแต่ว่าเราใช้ทำอะไรนะครับเตียงตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังเครื่องมือพื้นฐานที่เรามักจะใช้กันปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเครื่องจี้ไฟฟ้าแล้วก็มีเครื่องดูดเครื่องดูดน้ำลายเลือดอันนี้เมื่อกี้เราเซตของนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหน้ากากออกแล้วกันเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำการผ่าตัดจริงๆแต่เราจะได้เห็นหน้าเห็นตากันเวลาที่เราพูดนะครับเราจะพามาดูการผ่าตัดส่องกล้องแล้วกันเพราะว่าการผ่าตัดแบบปกติเราอาจจะเห็นกัน บ่อยละการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยปัจจุบันในสัตวแพทย์เนี่ยเราเราก็มีการทำกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ทองหล่อเนี่ยเราก็ทำกันมานานพอสมควรแล้วน่าจะร่วมๆสิบปีแล้วนะครับก็พัฒนามาเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ใช้กล้องเนี่ยเข้ามาช่วยในการผ่าตัดหลายๆระบบในสุนัขและแมวแล้วก็รวมถึงอื่นๆอย่างปัจจุบันก็มีมีของ exotic ทั้งหลายก็เราสามารถใช้กล้องช่วยได้กล้องก็คืออุปกรณ์ที่ใช้แทนตาของเรา นะครับสามารถมุดเข้าไปดูในมุมที่ปกติเรามองไม่เห็นหรือว่าทำงานไม่ได้
เป็นสัตวแพทย์มากี่ปีแล้วคะ
ครับผมก็จบปี สองห้าสี่สี่
ก็นะก็ได้อยู่
นะครับก็เป็นมาหลายปีแล้วครับที่เราอาจจะเห็นกันบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะเห็นในเรื่องการคีบสิ่งแปลกปลอมในกระเพาะอันนี้ก็เป็นการใช้กล้องประเภทหนึ่งนะครับแต่ว่านั้นคือคือเข้าทางปากเข้าทางช่องทางธรรมชาติคือมันมีช่องอยู่แล้วเราก็เข้าไป นะครับเราก็สามารถเก็บสิ่งแปลกปลอมออกมาได้เราสามารถเข้าไปสำรวจกระเพาะดูรอยโรคดูกระเพาะอักเสบเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อนะครับหรือว่าพวกมะเร็งอะไรในกระเพาะได้นะครับปากได้ก็ก้นก็ได้เหมือนกันอาจจะให้ดูตัวนี้น้องตัวนี้เป็น <laughs> ง่ายๆนะครับโอเคเราเข้าทางปากได้เราเข้าทางจมูกก็ได้ เราเข้าทางหูก็ได้ก้นก็ได้ อ่าอันนี้คือเขาเรียกเข้าทางทางช่องทางธรรมชาติอ้ออีกรูนึงก็คือท่อปัสสาวะ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือช่องที่มีอยู่ในร่างกายเช่นช่องท้องช่องอก อันนี้ไม่มีทางเข้าเราก็เลยจะต้องทำทางเข้านะครับในท้องช่องอกไม่มีทางเข้าเราก็จะต้องใช้อุปกรณ์ แบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะครับในการเปิดตำแหน่งเข้าไปนะครับแล้วเราถึงจะสามารถใช้เครื่องมือพวกนี้เนี่ย ใส่เข้าไปในอุปกรณ์เพื่อทำงานในช่องท้องน้องได้อีกทีหนึ่ง
จำความรู้สึกวันแรกที่ผ่าได้ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับได้ผ่าสักทีหนึ่งเรียนมาตั้งนานแล้ว
กลัวไหมคะตื่นเต้นไหม
อ่ามันก็ต้องมีบ้างเพียงแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นงานที่ที่เราอยากทำเหมือนเคยเห็นเด็กอยากเล่นเกม
อ่ะ
นะฮะอยากเล่นมากๆพอเขาได้จับเขาไม่ปล่อยเราก็สนุกมาเรื่อยๆครับแต่ว่าทุกๆอย่างมันก็ต้องมีมีพัฒนาการเราทำเหมือนกับที่เราเรียนจบเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบัน มันก็เอาไปหมดละมันไม่ใช่เทคนิคที่ที่ควรจะทำในปัจจุบันนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ต้องศึกษาเรียนรู้ตลอดเวลาบนโต๊ะนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการผ่าตัดผ่านกล้องส่วนบนโต๊ะนู้นก็จะเป็นอุปกรณ์ปกติที่เราคุ้นเคยกัน
อ่า
นะครับซึ่งในการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยเราก็ใช้ทั้งสองแบบนะครับเพียงแต่ว่าเราก็จะมาใช้กลุ่มนี้เป็นหลัก หลักๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัว อุปกรณ์เราก็จะมี เลนส์ มีหัวกล้องมีสายนำแสงนะครับอันนี้เรียกว่า telescope เราจะเรียกเลนส์ก็ได้นะครับซึ่งก็จะมีหลายแบบแล้วแต่ว่างานที่เราจะทำนะครับในในงานที่เป็นการพวกส่องกระเพาะก็จะเป็นแบบที่มันงอได้เลื้อยได้ส่วนในงานผ่าตัดอื่นๆเนี่ยมักจะเป็นเลนส์แท่งตรงๆแบบนี้มีเล็กมีใหญ่ มีหลายแบบมีสั้นมียาวนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า port นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับทำช่องให้มีพื้นที่มีรูที่เราจะสามารถใส่เครื่องมือเข้าไปได้ปกติก็ก็จะมีวิธีการใส่มันเข้าไปอันนี้ผมสมมุติเลยละกันเราใส่อย่างนี้แล้วแต่ดีไซน์อ่านะครับเราก็มีหลายแบบอันยกตัวอย่างให้ดูสักสามแบบที่เราเห็นจริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นด้วยตาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้สมมติเรามองด้วยตาเราก็จะเห็นภาพแบบนี้แต่เวลาที่เรามองด้วยกล้องเนี่ยเราจะเห็นเป็นภาพแบบไหนนะครับปรับความชัดนิดนึง ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถอ่า ดูโน่นดูนี่ โดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวสำหรับเกมวันนี้ก็ง่ายๆเดี๋ยวลองคีบตุ๊กตา
งั้นงั้นขอให้โจทย์จากผู้ชมทางบ้านละกันค่ะว่าเอาสีชมพูค่ะ
โอเคอันนี้โผล่มาแล้วกระต่ายน้อย ใช้ตัวที่อยากได้ไหมได้แล้วย้ายทางปึ๊บ
ปกปกติเวลาแบบคีบสิ่งแปลกปลอมอะค่ะในเคสที่เจอจะเป็นอะไรซะส่วนมากอะค่ะ
อ่า ครับผม ถ้าเจอบ่อยๆก็ก็เป็นพวกของกินขนม
ของกิน
เมล็ดพืชทุเรียนมะม่วงเมล็ดปาล์มนะครับอย่างอื่นเช่นผ้าถุงเท้าถ้าเป็นน้องแมวเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นเส้นๆเช่นเชือกไหม ไหมเย็บผ้านะครับหรือว่า พวกของเล่นที่เป็นขนๆก็
แปลกแปลกที่สุดเคยเจออะไรอะคะที่คีบออกมา
อ๋อแปลกที่สุดถ้า ถ้าที่ดูก็รู้สึกอ่ะพระเครื่องเนี่ยแหละครับเพราะว่าที่ว่าคิดว่าเคสแบบนี้เมืองนอกไม่น่ามีมีแต่เมืองไทยเนี่ยแหละก็น้องน้องทานหลวงพ่อโตเข้าไปเป็นพระเล็กๆพระห้อยคอนะครับงับกรอบแตกแล้วก็กลืนกึ๊บลงไป เจ้าของก็อุ้มมาพร้อมสุนัขนะแล้วก็บอกว่าอันนี้กลืนเข้าไปแล้วเราก็คุณหมอที่ที่ฉุกเฉินเนี่ยเขาก็ลองดูก่อนอ่าสำรวจ เห็นเอ็กซเรย์อ่าเห็นแล้วหลวงพ่อยังอยู่ในกระเพาะนะครับก็ส่งน้องขึ้นมาห้องผ่าตัด นะครับเราก็วางยาน้องเราก็ใช้ใช้กล้องที่เป็น gastroscope กล้องสำหรับส่องกระเพาะเนี่ยใส่เข้าไปทางปากนะครับแล้วก็เข้าไป พาหลวงพ่อกลับมาได้
พอหลวงพ่อกลับมาได้ <laughs> โอเคค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะลองเย็บให้ดูหนึ่งปมนะครับว่า มันต้องใช้ความพยายามขนาดไหนในการเย็บในช่องท้อง
ได้
นะครับอุปกรณ์ที่ที่เราจะสาธิตก็คือเหมือนเดิมแต่ทีนี้เราจะให้ผู้ช่วยเราเนี่ยช่วยถือกล้องให้เราละ นะครับผม อ่าเดี๋ยวเอเข้าดู นี่ละกัน อ่ะสมมุติว่าในในตำแหน่งเนี้ยนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูเราไปดูในในกล้อง เราก็จะเอา ตัวเข็มกับไหมเนี่ยใส่เข้าไปในท้องเราจะเย็บตรงนี้ละกันนะครับ จึ๊บ เรียบร้อยครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็พยายามจะเลี่ยง การเซตผ่าตัดที่เราจะต้องเย็บเพราะเรารู้ว่าไม่ง่าย นะครับนั้นนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมาใช้ของแบบนั้นมากขึ้นเป็น stapler เครื่องเย็บอัตโนมัติตรงนี้ก็จะมีต่อไปที่ลูกของมันแล้วก็ อุปกรณ์ของมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการหนีบแล้วก็การยิงเหมือนเรายิงไส้แม็กเนี่ยแต่จะยิงทีหนึ่งประมาณเป็นหลักร้อยตัว นะครับเราก็จะตัดทีเดียวมันก็จะง่ายกว่าที่เราจะมาต้องมาตัดตัดตัดแล้วก็มาเย็บทีละปมภายในท้องก็จะทำให้งานเราเรียบร้อยมากขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นครับไม่ได้แปลว่าเราจะใช้แบบนี้ทุกเคสแต่ในบางเคสเนี่ยมันช่วยให้เราสามารถลดเวลาการผ่าตัดได้สามารถลดการใช้เลือดได้แล้วก็ทำให้โอกาสรอดหรือโอกาสสำเร็จของเคสนั้นเนี่ยเยอะขึ้นมากๆในหลายๆอย่างเนี่ยอวัยวะหลายๆอย่างมันอยู่ด้านหลังช่องท้องถ้าเราจะเปิดจากด้านหน้าเนี่ยเราต้องเปิดแผลกว้างมาก แต่ถ้าเราใช้กล้องเนี่ยเราก็แค่เจาะแล้วเราก็เข้าไปตรงนั้นเลยทุกอย่างเนี่ยทำผ่านจุดเล็กๆนะครับมันก็จะทำให้การผ่าตัดมันมันสะดวกมากขึ้น
อย่างเช่นการทำหมันอย่างเงี้ยเราใช้คนเนี่ยเข้าร่วมในการผ่าตัดครั้งหนึ่งประมาณกี่คนนะคะ
อืม เป็นการผ่าตัดปกติสำหรับที่ทองหล่อเนี่ยอย่างน้อยๆก็จะมีคุณหมอดมยา นะครับมีคุณหมอผ่าตัดสองละมีผู้ช่วยคุณหมอผ่าตัด สามละแล้วก็มีพยาบาลที่คอยจัดการอื่นๆที่อยู่นอก field ผ่าตัดอย่างน้อยๆก็ต้องมีสี่ส่วนในการส่องกล้องเนี่ยสี่คนนี้ต้องมีละแล้วเราอาจจะต้องมีพยาบาลที่เอาไว้ส่งเครื่องมืออีกคนหนึ่งเป็นห้าแล้วก็เราอาจจะต้องมีtechnician ที่เอาไว้ control เครื่องมืออื่นๆเช่นเครื่องมือเขาเรียก C-arm X-ray ในการฉีดสีทำเพื่อที่จะดูโครงสร้างอะไรบางอย่างอาจจะเป็นหกหรือเจ็ดคนก็เต็มห้องก็สิ่งสิ่งที่อยากฝากแล้วกันเพราะว่าในในฐานะที่เป็นหมอผ่าตัดแล้วเราก็เจอเจออะไรมาเยอะนะครับการผ่าตัดใดๆเนี่ยเราทำเพราะว่ามันจำเป็นต้องทำน้องมีความเจ็บปวดที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขให้น้องเขานะครับการผ่าตัดทุกประเภทไม่ว่า จะผ่าวิธีไหนจะผ่าแบบปกติผ่าสองกล้องหรืออาจในอนาคตอาจจะมีวิธีบางอย่างที่เรายังไม่รู้มันมีความเสี่ยงมันมีข้อดีข้อเสียของแต่ละเทคนิคเสมอไม่ได้แปลว่าการผ่าตัดผ่านกล้องหรือการผ่าตัดเปิดช่องท้องปกติมันจะมีอะไรที่มันดีเด่นเหนือกว่ากันมันอยู่ที่ว่าเราเลือกเทคนิคเลือกทรัพยากรที่เรามีให้เหมาะ กับสิ่งที่น้องเขามีปัญหาเมื่อเจ้าของมาหาเรา เรามีหน้าที่ที่จะต้องอธิบายปัญหาคืออะไร ทางเลือกที่เราเลือกได้บ้างมีอะไรได้บ้างถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องผ่าตัดเทคนิคการผ่าตัดที่แนะนำที่น่าจะประสบความสำเร็จในเคสนี้คืออะไรมันเป็นเรื่องที่หมอและเจ้าของจะต้องตัดสินใจร่วมกันเสมอนะครับเราก็แค่เลือกให้มันเหมาะ กับตัวน้องนะครับนะครับหลายๆเคส เราอาจจะตัดสินใจว่าเราไม่รักษาก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นการยื้อมันเป็นแค่การซื้อเวลาให้น้องเขาทรมานมากขึ้น ครับผม เดี๋ยวผมมีผ่าตัดต่อนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวละนะครับส่วนเครื่องมือเนี่ยเราก็เดี๋ยวเตรียมเก็บให้เรียบร้อยให้ผู้ช่วยเขาไปทำความสะอาดแล้วก็เตรียมสำหรับใช้ในเคสต่อไปใน อี พี ถัดไป นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะได้ไป ดูสิ่งที่น่าสนใจอะไรในโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อในคราวหน้านะครับมีมีอีกหลากหลายสาขามีคุณหมออีกหลายๆท่านอีกหลายๆสาขาที่ที่มีเรื่องที่น่าสนใจแล้วเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ครับ